ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมา พูดถึง lSUZU D-Max สองพันยี่สิบ นะครับ ที่ว่ายก ที่ปัดน้ำฝนขึ้นยากนะครับ ยกแบบตัวนี้จะมาบอกแบบ ไม่ต้องเปิดสวิตช์นะครับ ไม่ต้องใช้กุญแจครับนี่ครับ ใช้มือดึงขึ้นมาเลยครับ แบบไม่ต้องใช้กุญแจครับ ดึงขึ้นมาแล้วก็ยกขึ้น แบบนี้ครับ ของ D-Max สองพันยี่สิบ นะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าจะแบบ ยกขึ้นได้เลยนะครับ แบบไม่ต้องดึงขึ้น ถ้าของรุ่นเก่า ของรุ่นเก่าจะยกขึ้นได้เลย นี่ครับ แบบไม่ต้องเปิดสวิตช์ครับ ตัวนี้ ง่ายๆครับ ไม่ต้องเปิดสวิตช์ เวลาเอาลงก็ไม่ยากครับ เหมือนเดิมครับ ก็ลากลงเลยครับ มันไม่ฝืดนะครับ มันจะลื่นมากเลยครับ จะลงง่ายขึ้นง่าย ไหลง่ายเลยครับ ไม่ฝืดครับ แบบไม่ต้องเปิดกุญแจครับ